สวัสดีค่ะ แอบดูของเล่นเฌอแตมวันนี้นะคะ เป็นนี่ คุณหมอด็อกเตอร์แม็ค สตัฟฟินนะคะ ไซส์ตัวใหญ่นะ เพราะว่าแม่เคยมีคุณหมอตัวเล็กๆที่แบบนี้นะ ในเอาไว้เล่นที่แบบบ้านข้างหลังนะคะ โรงพยาบาลของคุณหมอด็อกเตอร์แม็ค สตัฟฟินตัวเล็กๆนะ แต่ว่าอันนี้เป็นตัวใหญ่เลย สูงประมาณเท่าน้องบลายของแม่นะ แล้วก็เป็นเด็กหัวโตอีกแล้ว หัวโตกว่าตัว อ่ะมาดูว่าเขาทำอะไรได้ก่อนนะ กดพุงนิดเดียว กดเบาๆเองนะ
It's okay if you giggle. It will only tickle a little. Time for your checkup, time for your checkup.
คุณหมอนะคะ ก็จะใส่ชุดเหมือนในการ์ตูนเลยนะ แล้วก็จะถือกระเป๋าด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋ากันนะคะ แล้วก็จะใส่หูฟัง หูฟังอันนี้ที่ในการ์ตูนอ่ะ พอคุณหมอกดปุ๊บ ของเล่นทุกอย่างก็จะมีชีวิตใช่ไหมคะ หูฟังถอดออกมาได้ มาดูเสื้อผ้า ก็คือใส่เสื้อกลาวของคุณหมอนะคะ ข้างในเป็นเสื้อ ลายม่วงอ่อนม่วงเข้ม ตรงม่วงเข้มๆมีวิงวิงวิงด้วยนะ น่ารักเนอะ แล้วก็กระโปรงสีชมพูนะคะ ใส่เป็นเลกกิ้งข้างใน สีม่วงจุดชมพู แล้วก็รองเท้าเห็นไหม รองเท้าวิงวิงด้วยนะ ถอดรองเท้าดูก่อน
It's okay if you giggle.
โอ๊ย
It will only tickle a little.
<laughs> อุ้ย
Time for your checkup, time for your checkup.
คืออันเนี้ยได้มาตั้งนานแล้วนะ แม่ไม่เคยถอดรองเท้า แม่เพิ่งรู้ว่าเขาใส่ถุงเท้าด้วยค่ะ เห็นไหม ถุงเท้ามาดูน่ารัก แต่โดนพุงนิดเดียวร้องตลอดเลยอะ แล้วเฌอแตมมาไปเล่นบนเตียงนะคะ พอหลับไปแล้วอะ แม่บังเอิญไปโดนนี่กลัวแตมตื่นมากเลย เดี๋ยวตื่นแล้วแม่จะไม่ได้นอน ถุงเท้าน่ารักมากค่ะ ม่วง คู่เล็กๆนะ แล้วก็รองเท้า วิงวิง ชมพูวิง คุณหมอนี่ก็จะออกชมพูม่วงนะคะ เสื้อตัวนอก ตอนนี้เป็นตัวในแพลมออกมา ตัวนอกถอดไม่ได้นะคะ เขาเย็บติดไว้เลย ถ้าเราจะถอดชุดให้คุณหมอคือถอดตรงนี้ ก็เซ็กซี่ถอดออกมาเลย เอาไว้เปลี่ยนฐานนะ หัวเข่างอไม่ได้นะ แล้วก็ตรงเนี้ยขัดใจแม่ตรงนี้แหละ คือเขา เขาไม่ได้งอลงไปถึงกับนั่งอ่ะ เขาแค่โค้งๆแค่เนี้ยค่ะ คือนั่งไม่ได้เขาก็จะยืน อ๋อ เขาเป็นคุณหมอรักษาคนไข้มือก้มแค่นี้เนาะ เนาะ แล้วก็มือข้อศอกงอได้นะคะ ข้อศอกงอได้ งอมือได้ หมุนมือได้ ข้างนี้นะคะ ข้างนี้ก็ข้อศอกงอได้ มือข้างนี้นะคะ จะเป็นท่าจับกระเป๋าอยู่ ก็คือกระเป๋าใบนี้ คุณหมอถึงกระเป๋าแล้วนะคะ เวลารีบไปรักษาของเล่นนะก็วิ่ง แกว่งกระเป๋าเลยนะ แล้วก็ที่แม่ชอบมากๆก็คือทรงผมค่ะ เหมือนในการ์ตูนเลยเห็นไหมจ๊ะเอ๋ ก็คือเป็นเปียชี้ๆอย่างนี้สองข้าง เขาทำดีมากเลยอะค่ะ แล้วก็ใส่ที่คาดผมเหมือนกันเลยเห็นไหม ลายดอกไม้ เหมือนในการ์ตูนเลยค่ะ แล้วเขาก็มีเส้นเอ็นยึดเอาไว้นะ อันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบแม่กลัวเฌอแตมทำหลุดมากเลย เพราะว่า ถ้าหลุดออกไปอะผมมันก็จะยุ่ง แต่นี่แตมเล่นมาเป็นเดือนแล้วก็ยังสภาพดีอยู่นะคะ ใช้ได้นี่ เขาก็จะมีเส้นเอ็นคอยยึดที่คาดผมยึดเปียไว้ให้เป็นทรงแบบนี้นะ จริงๆคุณหมอเนี่ยเคยมาเล่นละครบลายกับเราด้วยนะ ตอนที่น้องบลายพอกหน้าด้วยดินภูเขาไฟอะค่ะ แล้วก็แพ้คุณหมอก็มารักษาให้ที่บ้าน ทีนี้มีน้องๆบอกว่าให้แม่รีวิวให้หน่อย รีวิวคุณหมอให้หน่อย แล้วแม่ลืมค่ะ ขอโทษที อันนี้แม่นึกขึ้นมาได้ก็เลยวิ่งไปคว้ามารีวิวก่อน เดี๋ยวแม่จะลืมอีก
It's okay if you giggle.
โอ้ คุณหมอก็ชอบร้องเพลงตังเนาะ โดนนิดเดียวก็ร้องแล้ว อ่า มาดูหูฟังนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็มีไว้ให้ใส่ได้ถอดได้นะคะ มีตัวนี้ล็อกไว้ เวลาใส่จะได้ไม่หาย ส่วนกระเป๋าค่ะ อันนี้แม่ชอบที่สีมันน่ารัก คือสีม่วงชมพูเข้มแล้วข้างบนเป็นวิงวิงวิงนะคะ กากเพชร แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนรูปตรงเนี้ยเหมือนกับหูฟังคุณหมอนะ แบบลายเดียวกันเหมือนกัน แล้วแม่เพิ่งมารู้เล่นมาตั้งนานกับเฌอแตมอ่ะ เพิ่งรู้ว่าเปิดได้ <laughs> นี่ เพิ่งรู้ว่าเปิดได้ดูสิ แต่เฌอแตมอาจจะรู้ก่อนแม่นะ แม่เพิ่งรู้นะคะ อ๋อ เดี๋ยวมีน้องๆถามว่าแม่ซื้อที่ไหน ตัวนี้แม่ซื้อที่ร้านคิสุกะนะคะ เมกะบางนา ชั้นสองค่ะ เดี๋ยวแม่ให้ลิงก์ของร้านไว้ให้ที่รายละเอียดวิดีโอนะคะ ร้านเนี้ยถ้าเกิดน้องๆที่ดูวิดีโอแม่อยู่อาจจะรู้ว่าแม่ชอบไปเดินเพราะว่าของเล่นพวก disney เยอะ ก็จะชอบ มันเป็นของเล่นที่แม่กับเฌอแตมชอบนะ ก็เลยไปดูกันบ่อยๆ แล้วก็ลดราคาบ่อยค่ะ ตัวนี้ก็ลดราคาอยู่นะ ตอนแม่ซื้อน่าจะลดเยอะอยู่ ตัวนี้อาจจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะตอนแม่ซื้ออะ ใช่ไหมคุณหมอแม่จำไม่ได้ น่าจะใช่แหละคุณแม่ เรียบร้อยนะคะสำหรับการแอบดูของเล่นเฌอแตมวันนี้นะ ก็แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้แล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะ วันนี้แม่กับคุณหมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์แบบด้วยนะคะ